ครับตอนนี้เราก็เดินทางถึงตัวอำเภอน้ำยืนแล้วละกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ร้านกาแฟก่อนเนาะแล้วก็ไปพักรถนะครับแล้วก็ทานข้าวแล้วก็รอกลุ่มพี่ๆนะครับ ที่กำลังเดินทางมารวมตัวกันที่นี่นะครับเพื่อที่จะไปเนิน500นะครับไปถ่ายภาพไปเที่ยว น้ำตกนะครับ ยังไงฝากติดตามชมด้วยแล้วกันนะครับ ครับมาถึงก็รวมตัวถ่ายรูปเลยนะครับพี่นกเรียกรวมตัวถ่ายรูปเลยนะครับวันนี้
สวัสดีครับ
อันนี้เลี้ยงเองทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ จ่ายเองทั้งหมดเลยใช่ไหม
ครับคนนี้ชื่อพี่นกนะครับจะชอบหาทริปโหดมันหามาให้พวกเรารถพังกันนะครับ
เป็นหลักฐานแล้วนะ
ครับจากตรงนี้เราก็เดินทางสู่เนิน500แล้วกันนะครับ แถวนี้ก็จะเป็นการขับรถ ชมวิวนะครับสองข้างทางจนกว่าจะถึง เนิน500นะครับวิวสวยๆนะครับ ฝากพี่ๆ รับชมด้วยแล้วกันนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะกันนะครับขอบคุณมากครับ ครับจากตรงนี้ก็จะเป็น ทางลูกรังแล้วกันนะครับก็จะเห็นวิวทั้งแม่น้ำแล้วก็ภูเขาแล้วกันนะครับเข้าทาง 500x ของเราเลยนะครับ พวกสปอร์ตก็จะไปยากนิดนึงนะครับแต่ก็ไปได้นะครับเส้นทางก็จะเป็นคล้ายๆดินลูกรังแล้วกันนะครับ ครับจากนี้ก็จะเป็นเส้นทางนะครับขึ้นเขาแล้วละกันนะครับก็จะเป็น ธรรมชาตินะครับมีป่าไม้นะครับเส้นทางจะเริ่มแคบลงนะครับ ตรงนี้ขับขี่ถ้าท่านไหนมานะครับให้ขี่ด้วยความระมัดระวังแล้วกันนะครับ
ครับหลังจาก ที่เราจอดรถนะครับ ก็ต้อง เดินเท้าอีกประมาณ300 เมตรนะครับ เมื่อกี้เราไปไหว้ พระประธานที่ปกปักรักษาพี่ๆทหารอยู่นี่นะครับ เพื่อขอให้การเดินทางของเราตลอดปลอดภัยนะครับ และมีแต่ ความสวัสดิภาพนะครับ จะเป็นทางเดินเท้านะ เส้นทางดีนะครับหลักๆจะเป็นเส้นทางเนินนะครับ จากนี้ไปไหนต่อพี่
ไป
ตอนนี้ไปน้ำตก
น้ำตกว่ะ
นา ห้วยหลวงครับ
นาห้วยหลวง ไม่ใช่นาจรวยใช่ไหม
ภูหลวงเอ้ย
ห้วยหลวง
น้ำตกห้วยหลวง
ห้วยหลวงเออ
โอ้โห วิว
โอ้ยว่ะ
อันนี้มากับใครเนี่ย มากับใคร มากับพ่อใครไหนพ่ออยู่ไหน สนุกไหมลูก เออ ผู้ใดผู้ใด ผู้ใดมุดคนนี้บ่
เจ้าบ่ไปแล้วเจ้าว่านะบ่ได้ไงเจ้ากับเจ้าไปหาข่อยนั่นมันก็โทเลย
ครับจากนี้พวกเราก็จะไปที่น้ำตกห้วยหลวงแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นเส้นทางลงเขาแล้วนะครับ ท่านไหนที่มาตรงนี้นะครับ ก็ให้เดินทางด้วยความระมัดระวังด้วยแล้วกันนะครับ จะเป็นเนินนะครับ แล้วก็เป็นเส้นทางลงเขาที่ ชันมากแล้วกันนะครับ ขับขี่ระมัดระวังด้วยแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดนะครับซื้อตั๋วนะครับ ทั้งคนขับแล้วก็ ค่ารถก่อนขึ้นอุทยานแล้วกันนะครับ
อันนี้100
ถึงแล้ว
ครับก็ถึงแล้วนะครับน้ำตกห้วยหลวงแล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครลงไปข้างล่างน้ำตกนะครับ ก็เข้าห้องน้ำให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วกันนะฮะ ข้างล่างนะครับจะไม่มีห้องน้ำนะครับ ให้เรียบร้อยจากข้างบนนะเพราะว่าข้างล่างนะครับเซอร์ไพรส์นะครับ ตอนลงดูเหมือนง่ายนะครับ ตอนขึ้นเนี่ยโหปวดเข่านะครับ ต้อง ดูแลร่างกายดีๆแล้วกันนะครับ ท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องขาหรือเข่านะครับ ไม่แนะนำให้ลงไปแล้วกันนะครับ
ฟ้าทางลงไหม นี่เป็นเส้นทางลงไปนะครับ โหชันอยู่นะ เป็นเส้นทางที่ชันมากนะครับ ให้ค่อยๆลงนะครับ ถ้ามีเด็กมาด้วยก็ ให้จับแขนไว้นะครับ จับราวไว้นะลูก
ครับผม
น้องเอิร์ธมาเดินใกล้ๆพ่อหน่อย ให้แม่แอมมาด้วยดิ
แม่แอมร้องกาการ้องกีกา ร้องไม่เอาแล้วไม่อยากมาแล้วไม่ ผม ช้างถูกรวมแป๊กแป๊ก จบประสบการณ์จบปาไม่รู้
ช้าๆช้าๆอย่ากลิ้งลงไป รู้สึกว่าขาสั่นๆนะครับ <laughs> ขาลงว่าง่ายนะครับ ขาขึ้นนี่เหนื่อยมาก ร่างกายไม่พร้อมนะ ให้เตรียมตัวดีๆนะครับ ตรงนี้ ค่อยๆนะลูก ให้พกยาดมมาด้วยนะครับ ให้พกยาดมมาด้วย ไปไหนเมื่อยปะ เมื่อย
การเดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจของแต่ละคนนั้นล้วนแล้วไม่เหมือนกัน และจุดหมายปลายทางย่อมต่างกัน แต่สิ่งที่พวกเรามีเหมือนกันนั้นก็คือ ความสุขในการได้ออกมาขี่มอเตอร์ไซค์ไปบนเส้นทางธรรมชาติ แล้วพบกันใหม่กับการเดินทางครั้งต่อไปกับมอเตอร์ไซค์คู่ใจ สวัสดีครับ ครับสุดท้ายนี้แล้วกันนะครับฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยแล้วกันนะครับผิดพลาดประการใดนะครับผมต้องกราบขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับเห็นธรรมชาติเหล่านี้และพวกพี่ชื่นชอบนะครับ ฝากไว้ในดวงใจด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ